ครับสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ALO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของหวยอลวนคนอลเวงหนักกว่าครูปรีชาก็ป้าเปรมมณีนี่แหละกันเพื่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งนะแกชื่อว่าป้าเปรมมณีชื่อเล่นว่าป้าปอนผมขอเรียกนามสมมุติว่าน้องน้ำก็แล้วกันไม่ใช่นะไม่ถึงขนาดนั้นป้าเปรมมณีเองนะแกใช้ชีวิตแบบปกติกันเพื่อนแรกๆไม่มีใครรู้จักแกแกใช้ชีวิตแบบชิคๆคูลๆวันดีคืนดีลูกชายของแกก็ไปขโมยตังแกกันเพื่อนไปค้นกระเป๋าแม่ไปเปิดดูกันเพื่อนปรากฏว่าไปเจอหวยห้าใบลูกชายของแกก็เลยเอามาตรวจดูกันเพื่อนผลออกมาคือถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบกันเลยทีเดียวลูกชายของแกอยากอวดเพื่อนอวดชาวบ้านก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ทีนี้ลูกชายของแกดันไปรู้จักกับยูทูบเบอร์คนหนึ่งกันเพื่อนชื่อว่าบ่าวเบียร์ธาตุพนมคนคนนี้เคยติดสอยห้อยตามตัวของลุงพลบ้านกกอกมาก่อนกันเพื่อนเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคนดังพอรู้ว่าป้าเปรมมณีถูกหวยก็เลยเดินทางมาที่บ้านป้าเปรมมณีเพื่อขอสัมภาษณ์หลังจากนั้นก็เอาคลิปไปลงในโลกโซเชียลกันเพื่อนทีนี้ผู้คนในสังคมไทยก็ให้ความสนใจอยู่แล้วกันเพื่อนเรื่องหวยเรื่องเบอร์ตรงนี้คนไทยขาดไม่ได้มีการสืบมีการค้นเอ๊ะป้าคนนี้ทำไมเจ๋งจริงๆถูกหวยตั้ง สองสาม ปีแล้วทำไมไม่เอาไปขึ้นเงินสุดท้ายท้ายสุดมันเป็นเรื่องโป๊ะแตกมันเป็นเรื่องโอละพ่อกันเพื่อนเป็นการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาสร้างกระแสขึ้นมากันเพื่อนจากถูกหวยอาจจะกลายเป็นถูกจับก็เป็นไปได้กันเพื่อนเรื่องราวความอิลุงตุงนางของป้าเปรมมณีและชาวคณะจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ ALO TEST มาฟังเรื่องราวของหวยอลวนคนอลเวงเรื่องนี้กันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับป้าเปรมมณีกันสักนิดหนึ่งกันเพื่อนป้าเปรมมณีเองนะครับแกมีอายุณปัจจุบันนี้ห้าสิบเก้าปีกันเพื่อนแกเองเป็นชาวบ้านน้ำก่ำใต้กันเพื่อนตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมกันเพื่อนก่อนหน้านั้นถ้าจะให้พูดถึงประวัติของป้าเปรมมณีจริงๆยาวเป็นหางว่าวกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปียี่สิบปีให้หลังป้าเปรมมณีแกเคยเดินทางมาอยู่แถวบางละมุงชลบุรีกันเพื่อนแล้วก็มาเปิดสำนักทรงกันเพื่อนแรกๆก็มีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนมามากหน้าหลายตามาให้แกสะเดาะเคราะห์ให้มาให้แกดูดวงให้หลังๆมาแกเริ่มมีปัญหากับลูกศิษย์กันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของป้าเปรมมณีเองไปหลอกลวงลูกศิษย์กันเพื่อนมีการโกงเงินลูกศิษย์ไปหลายคนหลังจากนั้นแกก็ซัดเสพเนจรกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนกันเพื่อนอยู่ชลบุรีไม่ได้เนื่องจากว่าเจ้าหนี้เยอะกันเพื่อนพอแกกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนแกก็ผันตัวเองเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนนี่คือข้อมูลจากชาวบ้านที่ให้มากันเพื่อนบอกว่าก่อนหน้านั้นป้าเปรมมณีแกเป็นเจ้ามือหวยเถื่อนกันเพื่อนฐานะร่ำรวยโคตรโคตรกันเพื่อนมีคนเข้าไปหาแกมากมายมีเจ้ามือหวยหลายเจ้าส่งให้แกกันเพื่อนตรงนี้เองป้าเปรมมณีแกก็รวยขึ้นมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายท้ายสุดไม่รู้ว่าแกไปทำอีท่าไหนกันเพื่อนถึงขนาดหมดเนื้อหมดตัวเอาที่เอาทางไปจำนองกันเลยทีเดียวชีวิตป้าเปรมมณีแกก็ตกต่ำลงมาเรื่อยๆกันเพื่อนน้ำไฟก็ถูกตัดบ้านก็จะถูกยึดกันเพื่อนนี่คือชีวิตณปัจจุบันนี้ของป้าเปรมมณีกันเพื่อนทีนี้เรื่องราวของป้าเปรมมณีกลายเป็นข่าวเป็นข่าวได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันเพื่อน ก่อนหน้านั้นประมาณ สี่ห้า วันนะครับลูกชายของแกชื่อว่าอาทิตย์กันเพื่อนอายุ สามสิบห้า ปี อาศัยอยู่กับแม่กันเพื่อนตรงนี้เองอยากจะขโมยเงินแม่กันเพื่อนจู่ๆอยากจะได้เงินแม่อยากจะหาเงินใช้กันเพื่อนก็เลยตัดสินใจย่องเบากันเพื่อนไปเปิดกระเป๋าแม่ตัวเองดูกันเพื่อน ปรากฏว่าไปเจอลอตเตอรี่ห้าใบกันเพื่อนลูกชายก็ตกกระจายกันเพื่อนเอ๊ะแม่เรามีลอตเตอรี่ได้ยังไงแถมเป็นงวดวันที่สามสิบธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วกันเพื่อนแต่ป้าเปรมมณีแกเก็บลอตเตอรี่ชุดนี้ไว้กันเพื่อนลูกชายของแกก็เลยตัดสินใจเอาลอตเตอรี่ชุดนี้ไปตรวจดูกันเพื่อนผลปรากฏออกมาว่าแกถูกหวยรวยเบอร์กันเพื่อนถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งกันเลยทีเดียวถูกด้วยกันห้าใบกันเพื่อนหลังจากนั้นลูกชายของแกนั่นก็คืออาทิตย์ก็ไม่สามารถเก็บงำความลับนี้ได้ก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลนั่นก็คือใน เฟซบุ๊ก เพื่อนๆบอกว่าแม่กูถูกหวยแล้วแม่กูถูกหวยแล้วลักษณะเป็นการอวดเพื่อนลักษณะเป็นการอวดชาวบ้านกันเพื่อนหลังจากลูกชายของป้าเปรมมณีโพสต์ออกไปปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนเขาชื่อว่าบ่าวเบียร์ธาตุพนมคนคนนี้เป็นยูทูบเบอร์กันเพื่อนก่อนหน้านั้นเคยติดตามลุงพลแห่งบ้านกกอกทำชีวิตคอนเทนต์เกี่ยวกับลุงพลกันเพื่อนทีนี้ตัวของบ่าวเบียร์ธาตุพนมเขาเป็นเพื่อนกับอาทิตย์กันเพื่อนเขาเห็นว่าเพื่อนของเขามีแม่ถูกหวยเขาก็เลยติดต่ออาทิตย์มาบอกจะเข้ามาทำคอนเทนต์บอกจะถ่าย YouTube กันเพื่อนสุดท้ายแล้วบ่าวเบียร์ธาตุพนมก็เดินทางมาหาอาทิตย์กันเพื่อนเพื่อมาขอพบป้าเปรมมณีเพื่อถ่ายทำคอนเทนต์กันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะป้าเปรมมณีแกก็ไม่ได้ปฏิเสธกันเพื่อนมีการออกไปต้อนรับอย่างดีแล้วก็มีการถ่ายทำคลิปกันเพื่อนป้าเปรมมณีแกก็คุยใหญ่คุยโวกันเพื่อนบอกว่าตัวของแกเองไม่ได้ถูกหวยห้าใบเท่านี้แกถูกจริงๆสิบห้าใบกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกเคยทยอยไปขึ้นเงินมาแล้วประมาณสิบใบกันเพื่อนได้มาหน่อๆหกสิบล้านอุ่นๆกันเลยทีเดียวทีนี้ตัวของบ่าวเบียร์ก็เลยถามป้าเปรมมณีว่าทำไมถึงไม่เดือดร้อนทำไมถึงไม่รีบเอาไปขึ้นเงินป้าเปรมมณีแกก็คุยทับไปเลยกันเพื่อนบอกว่าตัวของแกเป็นมหาเศรษฐีมีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านกันเพื่อนมีพิพิธภัณฑ์พระเครื่องอยู่ที่อเมริกาผัวของแกเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันกันเพื่อนออกแนวคุยข่มไปซะงั้นกันเพื่อนสุดท้ายแล้วตัวของบ่าวเบียร์ก็เลยนำคลิปนี้ไปลงในโลกโซเชียลมันก็เลยกลายเป็นกระแสกันเพื่อนคนถูกหวยเก้าสิบล้านแต่ไม่เดือดร้อนตรงนี้เองคนไทยให้ความสนใจกันเพื่อนหวยกับคนไทยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วกันเพื่อนเหมือนกับกระเจียวกับจิ๋มตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกันเพื่อนคนไทยก็เลยอยากรู้ว่าป้าเปรมมณีเป็นใครกันเพื่อนถูกหวยเก้าสิบล้านไม่เดือดไม่ร้อนไม่รีบไปขึ้นเงินคนอะไรจะนิ่งขนาดนั้นกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีนักข่าวสำนักข่าวต่างๆลงไปทำข่าวป้าเปรมมณีกันเพื่อนทีนี้พอสำนักข่าวลงไปทำข่าวมันกลับตาลปัตรกันเพื่อนเนื่องจากว่าข้อมูลที่ชาวบ้านร้านตลาดละแวกนั้นให้มามันคนละเรื่องคนละราวกันเพื่อนป้าเปรมมณีบอกว่าตัวเองร่ำตัวเองรวยแต่ตรงนี้เองถูกตัดน้ำตัดไฟ แถมบ้านเองกำลังจะถูกยึดกันเพื่อนมันก็เลยกลายเป็นเรื่องโอละพ่อมันก็เลยกลายเป็นเรื่องโป๊แตกกันเพื่อนเมื่อข้อมูลจากชาวบ้านให้มามันไม่ตรงกับป้าเปรมมณีบอกกันเพื่อนป้าเปรมมณีบอกไปทางหนึ่งชาวบ้านให้ข้อมูลอีกทางหนึ่งกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของป้าเปรมมณีก็เริ่มเก็บตัวเงียบก่อนกันเพื่อนตอนนั้นเองแกยังไม่ออกมาเฉิดฉายแกยังไม่ออกมาเล่าอะไรเนื่องจากว่ากระแสตีกลับมากเหลือเกินกันเพื่อนหลายคนบอกว่าป้าเปรมมณีน่าจะเป็นจอมลวงโลกมีไอดอลเป็นครูปรีชาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจกันเพื่อนตัวของป้าเปรมมณีนะครับหลังจากถูกสังคมกดดันมากๆกันเพื่อนแกอดรนทนไม่ไหวแกก็เลยตัดสินใจมาออกรายการโหนกับเสาให้ไม่ใช่นะครับรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากันเพื่อนป้าเปรมมณีก็เล่าทั้งน้ำตาให้ไม่มีน้ำตานะครับตรงนี้เองป้าเปรมมณีแกก็อธิบายในชุดความคิดของแกกันเพื่อนแกบอกว่าจริงๆแล้วแกไม่ได้ถูกหวยกันเพื่อนหวยใบนี้เองแกซื้อมาจากคนต่างด้าวเอามาขายให้แกในราคา ห้าหมื่น บาทกันเพื่อนตอนนั้นเองแกคิดว่าเป็นของแท้กันเพื่อนปรากฏว่าพอแกเอาไปตรวจดูมันเป็นของปลอมกันเพื่อนด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจแกก็เลยเก็บหัวนี้ไว้แล้วลูกชายตัวดีลูกชายตัวเด่นดันไปค้นเจอแล้วเอาไปโพสต์ในโลกโซเชียลแกก็เลยไหลตามน้ำกันเพื่อนตอนบ่าวเบียร์ธาตุพนมมาทำคลิปตรงนี้เองแกบอกว่าอย่าเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลทำคลิปเล่นๆทำคลิปสนุกสนุกกันเฉยๆแต่บ่าวเบียร์ธาตุพนมไม่เชื่อกันเพื่อนคนคนนี้เขาต้องการกระแสเขาก็เลยเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลสุดท้ายท้ายสุดแกก็เลยกลายเป็นแพะรับบาปแกบอกประมาณนี้กันเพื่อนแกบอกแล้วว่าอย่าโพสต์อย่าโพสต์แต่เอาไปโพสต์มันก็เลยงานเข้าแกกันเพื่อนแกก็สารภาพประมาณนี้กันเพื่อนส่วนเรื่องความร่ำรวยอันนี้แกยืนยันว่าแกรวยจริงๆกันเพื่อนแกเลี้ยงหมาประมาณสิบกว่าตัวตรงนี้เองค่าอาหารอยู่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อเดือนกันเพื่อนแกมีผัวเป็นคนฝรั่งส่งเงินมาให้ใช้ไม่ขาดมือกันเพื่อนส่วนที่ชาวบ้านบอกว่าแกโดนตัดน้ำตัดไฟอันนี้ไม่ใช่กันเพื่อนแกยืนยันว่าไม่ใช่แต่ประการใดน้ำยังไหลไฟยังสว่างอยู่กันเพื่อนบ้านที่แกจำนองจำนำอันนี้แกบอกว่าเป็นความผิดพลาดของทนายความกันเพื่อนแกจ้างทนายความไปดำเนินการแต่ปรากฏว่าทนายความโกงแกกันเพื่อนเรื่องมันก็เลยคาราคาซังมาจนถึงทุกวันนี้กันเพื่อนเมื่อตัวของป้าเปรมมณีบอกแบบนี้นะมันก็เลยต้องหาตัวเฉลยมันก็เลยต้องหาคนกลางสุดท้ายท้ายสุดก็ไปจบที่หมอปลากันเพื่อนตัวของหมอปลาออกมายืนยันสามชากันเพื่อนบอกว่าป้าเปรมมณีของแท้กันเพื่อนรวยจริงๆคนนี้มีทรัพย์สินเป็นพันล้านกันเพื่อนตัวของหมอปลาบอกว่าป้าเปรมมณีเคยจะให้เงินเขาเป็นหลักร้อยล้านกันเพื่อนเพื่อเอามาช่วยเหลือคนแต่หมอปลาแกไม่รับเงินใครกันเพื่อนแกก็เลยปฏิเสธไป นี่คือคำพูดของหมอปลายืนยันว่าป้าเปรมมณีของแท้กันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับตรงนี้เองยังไม่ได้คำตอบกันเพื่อน เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลเพียงฝ่ายเดียวป้าเปรมมณีกับหมอปลาก็พูดไปในทางเดียวกัน บอกว่าป้าเปรมมณีของแท้ แต่ชาวบ้านร้านตลาดเขาบอกว่าของปลอมกันเพื่อน เนื่องจากว่าก็มีผู้เสียหายทยอยออกมาเรื่อยๆกันเพื่อน บางคนเป็นเจ้าหนี้ของป้าเปรมมณีกันเพื่อน ป้าเปรมมณีเคยไปยืมเงิน สองสาม หมื่นบาทผ่านไป ห้าหก ปีก็ยังไม่ใช้ อันนี้มีหลายสิบรายกันเพื่อน ส่วนอีกหนึ่งรายเป็นพระกันเพื่อน พระรูปนี้ออกมาแฉถึงพฤติกรรมของป้าเปรมมณี ก่อนหน้านั้นป้าเปรมมณีไปที่วัดแห่งหนึ่งกันเพื่อนไปชวนหลวงพ่อบอกจะพาไปดูไบไปหาเงินมาทำวัดประมาณร้อยกว่าล้านกันเพื่อน หลวงพ่อเองก็หลงเชื่อกันเพื่อน ตัดสินใจไปนอนอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อรอป้าเปรมมณีพาขึ้นเครื่องบินไปดูไบผ่านไปประมาณ สองสาม วันป้าเปรมมณีบอกว่าเอกสารไม่ผ่านไม่สามารถเดินทางได้ พระรูปนี้ก็เลยเดินทางกลับวัดมือเปล่ากันเพื่อนไม่ได้ไปดูไบไม่ได้เงินมาสักสตางค์แดงเดียว ไปนอนเฝ้าอยู่ที่โรงแรม สองสาม วันก็ไม่ได้เดินทางกันเพื่อน นี่คือความแสบสันของป้าเปรมมณีกันเพื่อน ไม่ว่าข้อมูลตรงนี้จะชัดเจนหรือไม่ไม่สำคัญกันเพื่อน ป้าเปรมมณีเองจะเป็นเศรษฐีหรือไม่อันนี้ก็ไม่ใช่สาระกันเพื่อน เนื่องจากว่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับหวย เก้าสิบ ล้านมันแสดงออกมาแล้ว ว่าป้าเปรมมณีแกไม่มีหวย เก้าสิบ ล้านจริงๆกันเพื่อน เรื่องราวของหวยอลวนคนอลเวงก็จบลงประมาณนี้กันเพื่อน สุดท้ายแล้วป้าเปรมมณีอาจจะถูกดำเนินคดี ในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อัตราโทษ ห้า ปี ถ้าหากมีผู้เสียหายไปแจ้งความอันนี้ป้าเปรมมณีงามไส้ทันทีกันเพื่อน รวมถึงยูทูบเบอร์บ่าวเบียร์ธาตุพนมก็อาจจะโดนหางเลขไปด้วยกันเพื่อน อาจจะติดคุกแบบแพ็คคู่รูขี้ก็ได้สำหรับหวยอลวนในรอบนี้กันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของป้าเปรมมณีกันเพื่อนครูปรีชาฝากบอกมาว่าครูภูมิใจในตัวเธอจริงๆกันเพื่อน สุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้มากมายกันเพื่อนได้เพียงข้อคิดสะกิดเตือนใจนิดหน่อยคอนเทนต์ผิดชีวิตเปลี่ยนกันเพื่อนอยู่ข้างนอกสบายๆไม่ชอบใจ อาจจะได้เข้าไปอยู่ข้างในกินข้าวหลวงฟรีๆก็เป็นไปได้กันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของป้าเปรมมณีหวย เก้าสิบ ล้านกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม